เช้าวันนี้ข้าพเจ้าขอหนุนใจพี่น้องด้วยพระธรรมลูกาบทที่10ข้อ38เมื่อพระเยซูกับพวกสาวกเดินทางไป พระองค์ทรงเข้าไปในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง และมีผู้หญิงคนหนึ่ง ชื่อมาธา ต้อนรับพระองค์เข้าไปพักที่บ้านของนาง มาธามีน้องสาวชื่อมารี และมารีก็นั่งอยู่ใกล้พระบาทของพระเยซู คอยฟังถ้อยคำของพระองค์แต่มาธาวุ่นวายอย่างมาก กับการปรนนิบัติ จึงมาทูลพระองค์ว่า องค์พระผู้เป็นเจ้า พระองค์ไม่สนพระทัยหรือ ที่น้องสาวของข้าพระองค์ ปล่อยให้ข้าพระองค์ปรนนิบัติอยู่คนเดียว ขอพระองค์สั่งน้องให้มาช่วยข้าพระองค์ด้วย แต่องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสตอบนางว่า มาธา มาธาเอ๋ย เธอกระวนกระวายและร้อนใจหลายอย่างเหลือเกินสิ่งที่จำเป็นนั้นมีเพียงสิ่งเดียว และมารีก็เลือกเอาส่วนที่ดีนั้น ใครจะชิงเอาไปจากเธอไม่ได้ หลายครั้งพระเจ้าอยากที่จะพูดกับเรา แต่เราไม่พร้อมที่จะฟังพระองค์ เรากระวนกระวายใจในสิ่งต่างๆ เราสาละวน อยู่กับการงานมากมายทำให้เราเสียโอกาส ที่จะได้ยิน ว่าพระเจ้า อยากตรัสอะไรกับเรา ข้าพเจ้าขอใช้ ข้อพระคำ ในตอนนี้ ที่จะหนุนใจพี่น้อง พระเจ้าไม่ได้พูดกับเรา อยู่ตลอดเวลา พระองค์มีเวลาที่พระองค์จะพูดกับท่าน ขอหนุนใจให้ท่าน จดจ่อที่จะฟัง ว่าจอมเจ้านายของท่าน ปรารถนาจะพูดอะไรกับท่าน ไม่มีอะไรที่จะสำคัญไปกว่า การที่พระเจ้าจะพูดกับเราเป็นการส่วนตัว หากท่านคือคนนั้น ที่พระเจ้าพูดกับท่านในเช้าวันนี้ สาธุการแด่พระเจ้า เสียงของพระองค์ ประทานชีวิต เสียงของพระองค์ นำการช่วยกู้และการปลดปล่อย พระสุรเสียงของพระองค์ เปลี่ยนชีวิตของคนมากมาย ข้าพระองค์ก็ปรารถนาเป็นคนหนึ่ง ในคนเหล่านั้น ที่ไม่เพิกเฉย ต่อพระสุรเสียงของพระเจ้า ข้าพระองค์ปรารถนาจะเป็นคน หนึ่ง ที่ทุกครั้งที่พระองค์ทรงตรัส ข้าพระองค์จะรีบเร่ง และเข้ามาเพื่อที่จะ รอคอย ฟังพระสุรเสียงของพระองค์ ขอพระองค์ทรงทำการของพระองค์ในหัวใจของเราทุกคน ให้ใจของเรานั้น แสวงหา หิวกระหายเห็นคุณค่า อย่าให้มีสิ่งใด ที่สำคัญไปกว่า การอยู่ใกล้ชิดกับพระองค์เลย มีเวลามีวาระสำหรับทุกอย่าง เวลาแห่งการงาน เวลาแห่งการพักผ่อน เวลาแห่งการจัดการกับสิ่งต่างๆ และเวลาแห่งการฟังพระสุรเสียง พระเจ้าไม่ได้พูดกับเราตลอด 24 ชั่วโมง แต่ขอให้เราเป็นคนที่ไว ต่อพระวิญญาณของพระเจ้าว่า เวลาไหนคือเวลาที่เรา ต้องหยุดและฟัง เวลาไหนคือเวลาที่เรา ต้องเร่งรีบที่จะทำการงานให้สำเร็จ เวลาไหนคือเวลาแห่งการพักผ่อน เวลาไหน คือเวลา แห่งการกระทำสิ่งต่างๆ ที่พระวิญญาณพระเจ้าจะทรงนำเรา ขออย่าให้เราพลาด ขอให้เรารู้เวลา แต่เราไม่สามารถที่จะรู้ได้ด้วยตัวเราเอง พระวิญญาณพระเจ้าเท่านั้นที่จะช่วยเรา และข้าพระองค์ น้อมใจของข้าพระองค์ ถ่อมใจต่อพระองค์ และข้าพระองค์ปรารถนาที่จะให้พระองค์สอนพระองค์นำ เวลาไหนที่ข้าพระองค์ควรพูด และเวลาไหนที่ข้าพระองค์ควรเงียบ เวลาไหนที่ข้าพระองค์ควรสรรเสริญ และเวลาไหนที่ข้าพระองค์ควรสงบใจ เวลาไหนคือเวลาที่ข้าพระองค์ควรทำการดี เวลาไหนที่ข้าพระองค์ควรหว่าน เวลา ที่เหมาะสม แต่ไม่มีสิ่งใดเลย ที่สำคัญไปกว่าการแสวงหาพระเจ้า หากเราแสวงหาพระเจ้า เราจะทำสิ่งที่ถูกต้อง ในเวลาที่ถูกต้อง หากเราแสวงหา การทรงนำจากพระเจ้า หากเราถ่อมใจ ต่อพระเจ้าพระองค์จะทรงนำผู้ที่ถ่อมใจ และพระองค์จะช่วยกู้ ผู้ที่เดินตามพระองค์ อย่าให้เราเป็นดัง ม้าที่คึกคะนอง และอย่าให้เราเป็น ลาหรือล่อ ที่ดื้อดึง ขอให้เราเป็นดังแกะที่ดี ที่ตาของมันนั้น จับจ้องอยู่ที่ผู้เลี้ยง ฟังเสียง แหวกหา สิ่งที่สะอาด แกะไม่กินน้ำที่สกปรก เราทั้งหลายจะรับสิ่งที่สะอาด ที่มาจาก ภูเขาแห่งซีโยน นั่นคือที่ประทับของพระเจ้า ขอสันติสุข หลั่งล้นเข้ามาในใจ ของเราทั้งหลาย ขอให้พระคำของพระเจ้า เกิดดอกออกผลในชีวิตของเรา ขอให้เราเป็นดังที่พระเจ้าทรงกำหนดไว้สำหรับเรา ขอให้แผนการของพระเจ้าสำเร็จในชีวิตของเรา ข้าพระองค์จะไม่กระวนกระวาย เพราะข้าพระองค์รู้ว่ามีเวลาสำหรับทุกสิ่ง หากเราเดินอยู่ในพระเจ้าไม่มีอะไรที่สายเกินไป แต่มีเวลา และข้าพระองค์อยากเรียนรู้ในสิ่งนี้ และอยากถูกนำโดยพระวิญญาณพระเจ้าในสิ่งนี้ และข้าพระองค์ปรารถนา ให้พระองค์นำชีวิตของเรา และข้าพระองค์ 100% ขอบพระคุณและสรรเสริญพระองค์ ขอพระเกียรติเป็นของพระองค์แต่เพียงผู้เดียว ในนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน